สามีนำหญิงอื่นมาอยู่ในบ้าน และมาอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน โดยสามีให้ใช้นามสกุลโจทก์ พฤติการดังกล่าวถือได้ว่าสามีอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องหญิงอื่นฉันภริยา ภริยาหลวงจึงฟ้องหย่าสามีได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก อนุหนึ่ง เมื่อเหตุแห่งการหย่าเป็นความผิดของสามีเพียงฝ่ายเดียวที่อุปการะเลี้ยงดูและยกย่องหญิงอื่นฉันภริยา ภริยาไม่ประกอบอาชีพอะไร สามีเคยให้ภริยาเป็นค่าใช้จ่ายเดือนละ สี่พัน บาท ฉะนั้นการที่สามีและภริยาหย่ากันเหตุข้างต้น ย่อมทำให้ภริยายากจนลง ภริยาจึงมีสิทธิ์ได้รับค่าเลี้ยงชีพจากสามีตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าสองหก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยสามสิบหก ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หนึ่ง สอง เก้า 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 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกด ติดตาม ขอบคุณค่ะ